เรียกได้ว่าช่วงนี้กิจกรรมออกมาใหม่เหลือเกินครับและกิจกรรมล่าสุดอย่าง Secret Transfer Season สองนั่นเองฮะหลังจากซีซั่นหนึ่งเราก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะแล้วก็ซีซั่นสองเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำออกมารู้สึกว่ามันดูแบบน่าเสียตังค์นะ
น่าเสียตังค์นะ
ก็จะมีรูปน้องแมวแล้วก็ถือการ์ดทั้งหมดสามใบนั่นเองก็จะมีการ์ดรวม multi-class ทั้งสามใบเลยไม่ว่าจะเป็นลุ้นปีมาหรือ Ambassador ปี LN แล้วก็ปีแคปนั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เรายังไม่เคยเล่นแม้แต่ครั้งเดียวด้วยนะกันนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่เนี่ยแล้วใครคิดว่าแบบว่ากิจนี้ควรน่าลงทุนหรือเปล่าเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ดูแล้วกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่ามีการใช้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เราจะต้องไปดูทางด้านขวามือเพื่อเราจะเอาแต้มเนี่ยแลกของรางวัลภายในแปดการ์ดใบนี้ด้วยนั่นเองนะขออนุญาตเปิดการ์ดรางวัลก่อนครับนี่การ์ดที่เราจะได้ลุ้นเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองใบก็คือจะมีใบนี้ครับใบข้างบนนี้แล้วก็ใบข้างล่างนี้ด้วยนั่นเองขึ้นอยู่ว่าเราอยากแลกการ์ดเป็นใบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ลองกดไปก่อนหนึ่งครั้งครับ อ๋ออ๋อตกใจกำลังงงอ๋อคือมันจะได้ทั้งหมดเหรียญนี้สามเหรียญคือเอาง่ายๆเราต้องเก็บของเพื่อมาแลกด้านขวามือแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรเยอะเลยครับแล้วก็แต่ว่าเราไม่ได้การ์ดใบนี้ที่ต้องได้ลุ้นด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับคือไอ้พวกนี้คือมันจะเป็นการ์ดที่มันลดราคาแบบโอ้โหลงเยอะแบบมากๆเลยต่อหนึ่งครั้งนั่นเองซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้สุ่มเป็นการ์ดอะไรนั่นเองนะครับพี่ว่าเรากดอันนี้ไปเลยดีกว่า สามสิบสามตัวครับตอนนี้สามสิบหกแล้วนะครับดูจากด้านล่างได้เลยนะครับนี่ตรงนี้สามสิบหกตัวละ โอเคเราลุยต่อเลยครับ สามสิบตัวครับ คือตอนนี้เนี่ยเราใส่ไป หนึ่งหมื่น นะครับเราไม่รู้ว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะครับกับกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวเราต้องดูก่อนเรามาที่เก้าเจ็ดห้านะช่วยกันจำด้วย เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสองร้อยกว่าเหรียญแล้วนะครับตอนนี้ เอาล่ะในความคิดในความคิดในความรู้สึกเนี่ยพี่รู้สึกว่าไอ้การ์ดใบเนี้ยเนี่ยที่มันอยู่บนหัวเราเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเรามีโอกาสที่จะได้ของดีมากๆเพราะอย่าลืมว่าไอ้ปีเนี้ยสามปีนี้มันอาจจะแบบว่าได้ไม่สุดมากเราก็ลองกดแลกดูครับนี่ ลองกดแลกไปครับ โอเค แล้วมันก็จะคะให้หมดเลยนะว่าเราจะต้องแลกเป็นอะไรบ้างนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเราต้องลองกดแลกไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะเพราะว่าแต่ละใบนี่บางอันมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะดูดิ ยากเหมือนกันนะเราก็แลกแบบขำๆไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เอา หกพัน ล้านพี่ว่าน่าจะได้ครับเพราะว่ากาบวกแปดมันไม่มีเลยอ่ะ อ่ะเราได้ลุ้นกาบวกแปดอีกหนึ่งใบครับแล้วก็ใส่นี้ไปต่อครับคือเอาง่ายคือสำหรับใครเนี่ยที่แบบเขาเรียกว่าอะไรสายงบน้อยดีกว่าถ้าคิดว่าจะเติมห้าร้อยกิจนี้พี่รู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะการกดสิบครั้งเนี่ยใช้งบประมาณหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับแน่นอนว่าใครมีห้าร้อย หกร้อยเนี่ยที่แบบว่างบไม่เยอะเนี่ยพี่ว่าเติมได้ครับกิจนี้ไม่ได้แย่เลยนะครับ ปืบป้าบ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทเราก็ได้การ์ดใบนี้แล้วก็มีตั๋วอีกเยอะประมาณนึงเลยนะดูดิอ่ะนะพี่ก็จะแลกใบนี้เหมือนเดิมครับ ปรืบโอเคแล้วเราก็ต้องแลกพวกนี้ทิ้งไปก่อนครับตามที่บอกนะนี่เราห้าอันดีกว่าน้อยๆพอ ห้าอันน้อยๆห้าน้อยๆมันเป็นการเคลียร์กระดานนั่นเองนะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ของดียิ่งขึ้นไปอีกอ่ะเนี่ยเคลียร์กระดานไปก่อนครับ ปึ๊บอ่ะพอเคลียร์กระดานจบปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้การ์ดใบนี้แต่ว่าการ์ดใบนี้ไม่ได้ลดราคาแล้วอ่าคือเหมือนที่บอกคือบางอันมันก็ลดราคาบางอันมันก็ไม่ได้ลดราคาด้วยนะครับ นั่นนะว่ากิจนี้คือเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเลยนะฮะ <laughs> พี่ว่าเราแลกเป็นใบนี้ก่อน แลกมาก่อน โอเคนี่เลยครับห้าร้อยสี่สิบเก้าแต่ไม่ลดราคาสักอันด้วยโอ้โห ดูครับคือมันไม่ลดราคาแล้วแล้วคือตอนนี้คือราคาเต็มแล้วคือเอาง่ายใครที่มีงบน้อยรีบแลกเอาให้มันได้เยอะที่สุดก่อนเลยนะครับตอนนี้คือถ้าเราจะได้นี่คือต้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตัวนะครับโอ้โหเรียกว่ายากเลยนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตัวนี้มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะคือใบนี้ยังไม่ออกนะไอ้ลุ้น multi-class ที่มันลุ้น พี แอล เอ็น เนี่ยโอ้ยังไม่ออกเลยนะต้องมานั่งลุ้นกันต่อครับปึ๊บอ่ะสี่เก้าเก้าแล้วก็แลกไปครับ ได้การใบนี้สะประมาณสามใบอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา พี่ว่าเนี่ยเราแลกเอาถึงเราเอา สามพัน แล้วกันว่าเราจะมีโอกาสคุ้มหรือเปล่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยงบน่าจะประมาณ สามพัน น่าจะมีแบบว่าน่าจะเติมกันได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะเอาถึงแค่หกเจ็ดห้าพอแล้วกันนะเพราะเรามาจากเก้าเจ็ดห้านั่นเองครับตอนนี้เรา ใบนี้พี่พี่น่าจะเอาใบบนมาสามเก้าเก้าเนี่ย น่าจะเอาใบบนเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคน่าจะใช้งบประมาณนะครับตอนนี้เนี่ยพี่ขออนุญาตแลกใบนี้ก่อน เราใช้งบโดยประมาณ สองพันแปดร้อย บาทครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่าข้างในเราจะได้การ์ดอะไรบ้างแต่พี่เชื่อว่า สองพันแปดร้อย บาทเนี่ยอาจจะทำให้เราร่ำรวยได้เลยครับเดี๋ยวตามไปดูด้านในเกมอะไรครับ เอาละครับเรารับของไปที่เรียบร้อยครับอันนี้ขอเกริ่นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันครับสำหรับใครที่งบน้อยเนี่ยที่รู้สึกว่ากิจนี้เนี่ยเรามีงบประมาณ หนึ่งพัน หรือ สองพัน เนี่ยพี่ว่ามันจะตอบโจทย์มากๆเพราะอย่าลืมว่าไอ้การ์ดส่วนลดมันลดได้แค่หกครั้งเท่านั้นเองนะครับก็แน่นอนว่ากิจพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นกิจที่ดีประมาณหนึ่งเลยก็อยากให้น้องๆเนี่ยลองมาเล่นดูแล้วกันถ้าสมมติว่าใครคิดกำลังจะเติมกิจแล้วมีงบไม่เยอะมากกิจหลักเนี่ยคือมันต้องเติมหมื่นหนึ่งใช่ไหมแต่กิจนี้พี่รู้สึกว่าพันหนึ่งสองพันสามพันเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ลุ้นนั่นนี่พี่เติมมันหมด สองพันแปดร้อย บาทนะครับคือต้นคลิปที่แรกว่าจะแลกหมื่นนะครับเราเอาแค่ถึงส่วนลดก็พอเราได้การ์ดมาทั้งหมดสี่ใบกับการเติม สองพันแปดร้อย บาทครับก็เรียกได้ว่าตกการ์ดใบหนึ่งอาจจะประมาณเจ็ดร้อยนั่นเองนะประมาณเจ็ดสี่แปดก็ว่าเจ็ดร้อยบาทนั่นเองแต่ว่าถ้าโดยรวมมันออกมาดีมันก็ไม่แน่เหมือนกันครับเราไปที่แพ็คเงินกันก่อนเรามาดูว่าเงินเราได้เท่าไหร่นะตอนนี้ปึ๊บปึ๊บ เงินเราได้ทั้งหมด แปดพัน ล้านเอาล่ะมาดูว่า สองพันแปดร้อย เนี่ยเอาง่ายๆคืออนาคตของเราอยู่ที่การ์ดสี่ใบนี้เท่านั้นเลยนะปีมาริ Ambassador รุ่นแล้วก็ปีแคป อี บี เอส อี ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆไม่นานมากแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ แคป อี บี เอส อี ยี่สิบเอ็ด โอ้โหเรียกว่าบอกหกถึงหกแปดเนี่ยเอาปีแคปมาแล้วกันครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับโอ้โหเป็น อี บี เอส ครับ มาเป็น คาริมเบนเซม่าครับต่อมาบวกเจ็ดครับ
ถือว่าเป็นกิจที่ดีประมาณหนึ่งเลยก็
โอ้โหถ้าออกมาแบบนี้นี่อีกสามใบที่เหลือนี่ไม่รู้จะลุ้นอะไรเลยนะครับเมื่อกี้เราก็แลกกับไอ้ใบนี้ไปหนึ่งใบด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเผื่อไม่แน่เผื่อใบนี้ออกของดีนะ โอ้โหโทเกตอาซาครับ เอาละพี่ดูจากชะตากรรมแล้วนะวันนี้อาจจะออกของไม่ดีเลยนะเนี่ยเนี่ยแต่ต้องบอกกันว่าปีที่เราอยากได้จริงก็มีปีมาริแอมบาสเดอร์ปี แอล เอ็น ปีสปอร์ตไลท์อะไรแบบเนี้ยที่มันรู้สึกว่ามันอาจจะออกของดีนั่นเองนะครับใบแรกครับมาก่อน ขออย่างเดียวชิวๆ ปืบ อือหือยี่สิบสอง เอ็น จี โอ้เป็น กีเกลียดลุยด้าโอ้ไม่รู้จักครับแบ็คขวาจากเฟเยนูร์ดเนี่ยโอ้ไม่รู้จักเลยดิ ใครครับเนี่ย เอาละครับอีกสองใบที่เหลือครับ อือ สองใบที่เหลือ โอ้โหแล้วเป็น อืมใบสุดท้ายครับ งบน้อยมีโอกาสลุ้นมะเนี่ย โอ้จบกันครับ
ถือว่าเป็นกิจที่ดีประมาณหนึ่งเลยก็
โอ้ยงบน้อยแหมงบน้อยนี่ขออนุญาตถอนคำพูดได้ไหมเนี่ยคืองบน้อยอ่ะมันเติมกิจนี้ได้ก็จริงแต่ผมมันต้องลุ้นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบวกแปดไม่หลุดสักใบเลยนะครับน้องๆถ้าใครกำลังคิดว่าจะเติมเนี่ยเออถ้าแบบว่าเติมขำๆลุ้นเอาฮาๆเนี่ยเออได้แต่ถ้าแบบจะเอาคุ้มเนี่ยโอ้กิจนี้ก็พี่มองก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับไงก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยแล้วกันว่าใครแบบเอออยากจะลองเล่นกิจนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจที่มีชื่อว่า Secret Transfer ซีซั่นสองนั่นเองนะครับขอบคุณมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ